ฉันชอบแมวมากกว่าสุนัข ภาษาอังกฤษจะพูดว่าอย่างไร I prefer cats than dogs. แบบนี้ผิดค่ะ แล้ววิธีพูดให้ถูกต้องต้องพูดว่าอย่างไร เรามาดูกันค่ะ วันนี้โรซี่จะมาสอน 9 prepositions ที่คนมักจะใช้ผิดกัน ประโยคแรก Tom แต่งงานกับ Sophie. Tom is married with Sophie. ได้ไหม ไม่ได้ค่ะ เราต้องพูดว่า Tom is married to Sophie. ต้องใช้คำว่า to ไม่ใช่ with ประโยคที่สอง ฉันเคยไปญี่ปุ่นมาก่อน I have been in Japan. ได้ไหม ไม่ได้ค่ะ เราต้องพูดว่า I have been to Japan. เราต้องใช้คำว่า to ไม่ใช่ in ประโยคที่สามฉันไปทำงานด้วยการเดิน I go to work by foot. ได้ไหม ไม่ได้ค่ะ เราต้องพูดว่า I go to work on foot. เราต้องพูดว่า on foot ไม่ใช่ by foot ประโยคที่สี่ฉันอยู่บนรถ I'm on the car. ได้ไหม ไม่ได้ค่ะ เราต้องพูดว่า I'm in the car. เราต้องใช้คำว่า in the car ไม่ใช่ on the car ประโยคที่ 5 มองนกที่อยู่บนท้องฟ้า Look at the clouds on the sky. ได้ไหม ไม่ได้ค่ะ เราต้องพูดว่า Look at the clouds in the sky. เราต้องใช้คำว่า in ไม่ใช่ on ประโยคที่ 6 ฉันสนใจเกี่ยวกับการทำสวน I'm interested with gardening. ได้ไหม ไม่ได้ค่ะ เราต้องพูดว่า I'm interested in gardening. เราต้องใช้คำว่า in ไม่ใช่ with ประโยคที่ 7 เขายืนอยู่ตรงกลางของถนน He's standing at the middle of the road. ได้ไหม ไม่ได้ค่ะ เราต้องพูดว่า He's standing in the middle of the road. เราต้องใช้คำว่า in ไม่ใช่ at ประโยคที่ 7 ฉันควรจะกลับบ้านแล้ว I should to go home. ได้ไหม ไม่ได้ค่ะ เราต้องพูดว่า I should go home. ไม่ต้องใช้ to นะคะ โครงสร้างคือ should แล้วตามด้วย verb one ฉันชอบแมวมากกว่าสุนัข I prefer cats than dogs. พูดแบบนี้ได้ไหม ไม่ได้ค่ะ เราต้องพูดว่า I prefer cats to dogs. เราต้องใช้คำว่า to ไม่ใช่ than วันนี้โรซี่มีคำถามมาถามคุณผู้ชมว่า ถ้าเราอยากจะพูดว่าฉันเคยไปอังกฤษมาก่อน เราควรจะพูดว่าอย่างไร A. I have been in England หรือ B. I have been to England. Comment down below.